Unit 1 A pencil.
A pencil, A P E N C I L, a pencil ดินสอ ดอ อิ นอ ดินสอ สอ ดินสอ
A pen.
A pen, A P E N, a pen ปากกา ปอ กอ ปาก กอ กา ปากกา
A ruler.
A ruler, A R U L E R, a ruler ไม้บรรทัด มอ ไอ ไม้ ไม้โท ไม้ บอ ลอ หัน บรร ทอ อา โต ทัด ไม้บรรทัด
An eraser.
An eraser, A N E R A S E R, an eraser ยางลบ ยอ อางอ ยาง รอ โอบอ ลบ ยางลบ
A book.
A book, A B O O K, a book หนังสือ หอนออะงอ หนัง สออือ สือ หนังสือ
A school bag.
A school bag, A S C H O O L B A G, a school bag กระเป๋านักเรียน กรออะกระ ปอเอาปอ ไม้จัตวาเป่า นออะกอ นัก รอเอียนอเรียน กระเป๋านักเรียน
A desk.
A desk, A D E S K, a desk โต๊ะเรียน ตอโอะโตะ ไม้ตีโต๊ะ รอเอียนอเรียน โต๊ะเรียน
A chair.
A chair, A C H A I R, a chair เก้าอี้ กอเอากอ ไม้โทเก้า ออีอี ไม้โทอี้ เก้าอี้
A clock.
A clock, A C L O C K, a clock นาฬิกา นออานา รออิลี กออากา นาฬิกา
A bin.
A bin, A B I N, a bin ถังขยะ ถออะงอ ถัง ขอยออะขยะ ถังขยะ
A board.
A board, A B O A R D, a board กระดาน กอโทอะกระ ดออาดอดาน กระดาน
A computer.
A computer, A C O M P U T E R, a computer คอมพิวเตอร์ คออมอคอม พออิวอพิว ตอเออเออรอกาลันเตอร์ คอมพิวเตอร์
A boy.
A boy, A B O Y, a boy เด็กผู้ชาย ดอเอะกอเด็ก ผออูผูไม้โทผู้ ชออารอชาย เด็กผู้ชาย
A girl.
A girl, A G I R L, a girl เด็กผู้หญิง ดอเอะกอเด็ก ผออูผูไม้โทผู้ หอยออีงอหญิง เด็กผู้หญิง
I.
I ฉัน ชออะนอฉัน
You.
You, Y O U ท่านหรือคุณ ทออานอท่าน ท่านเอกท่าน ขออุนอคุณ ท่านหรือคุณ
We.
We, W E we พวกเราพออัวกอพวกเราเราพวกเรา
They.
They T H E Y they พวกเขาพออัวกอพวกเขาเอาเขาพวกเขา
He.
He H E he เขาขอเอาเขา
She.
She S H E she เธอทอเออเธอ
It.
It I T it มันมออะนอมัน
What.
What W H A T what อะไรออะอะไรอะไรอะไร
This.
This T H I S this นี่หรือนี้นออีนีเมกนี่นออีนีไม่โทนี้นี่หรือนี้
That.
That T H A T that นั่นหรือนั้นนออะนอนั้นนั้นเอกนั่นนออะนอนั้นนั้นโทนั้นนั่นหรือนั้น
Is am are.
Is am are I S is A M am A R E are is am are เป็นอยู่คือบอเอกนอเป็นอยอูยูยูเอกอยู่คออือคือเป็นอยู่คือ
สรุป unit 1
He she it ใช้กับ is I ใช้กับ am you we they ใช้กับ are
ต่อไป unit 2ครับ Good morning.
Good morning G O O D good M O R N I N G morning Good morning สวัสดีตอนเช้าสวอสสวัสดีดออีดีตออนตอนชอเช้าชอโทเช้า สวัสดีตอนเช้า
Good afternoon.
Good afternoon G O O D good A F T E R N O O N afternoon Good afternoon สวัสดีตอนบ่าย สวอสสวัสดีดออีดีตออนตอนบอยอบายบายอีกบ่าย สวัสดีตอนบ่าย
Good evening.
Good evening G O O D good E V E N I G evening Good evening สวัสดีตอนเย็น สวอสสวัสดีดออีดีตออนตอนยอเอ็นนอเย็น สวัสดีตอนเย็น
Goodbye.
Goodbye G O O D B Y E Goodbye ลาก่อนรอลากอนลากอนกอนเอกกอนลาก่อน
See you again.
See you again S W E C Y O U U A G A N again See you again แล้วพบกันใหม่รอแอลแล้วแล้วโทรแล้วพอโอบอผมโกอันนกันหอมอยหมายเมอีกใหม่แล้วพบกันใหม่
Good night.
Good night G O O D good N I G H T night good night ลาก่อน ราตรีสวัสดิ์ รออารา ตรออีตี สออะสอ ดออีการันต์สวัสดิ์ ราตรีสวัสดิ์
Close.
Close C L O S E close ปิด บออีดอปิด
Open.
Open O P E N open เปิด บอเออดอเปิด
Listen.
Listen L I S T E N listen ฟัง ฟออะงอฟัง
Look.
Look L O O K look ดู ดออูดู
Point to.
Point to P O I N T point T O to point to ชี้ ชออีชี้ ชี้โทชี้
Put.
Put P U T put วาง วออางอวาง
Raise.
Raise R A I S E raise ยกขึ้น ยออกกอยก ขออึนอขึนไม้โทขึ้น ยกขึ้น
Sit down.
Sit down S I T sit D O W N down sit down นั่งลง นออะงอนัง นางเอกนั่ง รอโองอรง นั่งลง
Stand up.
Stand up S T A N D stand U P up stand up ยืนขึ้น ยออือนอยืน ขออือนอขืน ขืนโทขึ้น ยืนขึ้น
Stop.
Stop S T O P stop หยุด หอยออุดอหยุด
Dust.
Dust D U S T dust ปัดฝุ่น ปออะดอปัด ฝออุนอฝุ่น ฝุ่นเอกฝุ่น ปัดฝุ่น
Sweep.
Sweep S W E E P sweep กวาด กออาดอกวาด
Shape.
Shape S H A P E shape รูปทรง รออุปอรูป ทรโองอทรง รูปทรง
A circle.
A circle A C I R C L E a circle วงกลม วอโองอวงกรอโอมอกลม วงกลม
A rectangle.
A rectangle A R E C T A N G L E a rectangle สี่เหลี่ยมผืนผ้า สออีสีเซกสีหอรอเอียมอเหลี่ยมเล็กเล็กเหลี่ยมผออือนอผืนผออาผาผาโทผ้า สี่เหลี่ยมผืนผ้า
A square.
A square A S Q U A R E a square สี่เหลี่ยมจัตุรัส สออีสี ซีเอ็กซี หอรอเอียมอเหลี่ยมเหลี่ยมเอ็กเหลี่ยมจออะตออุจัตุรออะสอแรสี่เหลี่ยมจัตุรัส
A triangle.
A triangle A T R I A N G L E R A triangle สามเหลี่ยมสออามอสามหอรอเอียมอเหลี่ยมเอ็กเหลี่ยมสามเหลี่ยม
A star.
A star A S T A R a star ดวงดาว ดออัวงอดวง ดอวดาว ดวงดาว
Green.
Green G G R E E N green สีเขียวสออีสีขอเอียวอเขียวสีเขียว
Red.
Red R E D red สีแดงสออีสีดอแองอแดงสีแดง
Yellow.
Yellow Y E L L O W yellow สีเหลืองสออีสีหอรอเอืองอเหลืองสีเหลือง
Blue.
Blue B L U E blue สีฟ้าสออีสีฟ้าฟ้าฟ้าโทฟ้าสีฟ้า
White.
White W H I T E white สีขาวสออีสีขออาวขาวสีขาว
Black.
Black B L A C K black สีดำสออีสีดอดำสีดำ
Pink.
Pink P I N K pink สีชมพูสออีสีชออมชมพออูพูสีชมพู
Brown.
Brown B B R O W N brown สีน้ำตาลสออีสีนอมน้ำน้ำโทน้ำตอโรตาลสีน้ำตาล
Purple.
Purple P U R P L E purple สีม่วงสออีสีมออัวงอมวงมองเอกโมสีม่วง
Orange.
Orange O R A N G E orange สีส้มสออีสีสอโอมอสมสมเธอส้มสีส้ม
ต่อไป unit 3ครับ A nose.
A nose A N O S E a nose จมูกจอมออุกจมูก
A mouth.
A mouth A M O U T H a mouth ปากกอกอปาก
An eye.
An eye A N E Y E an eye ตาตออาตา
An ear.
An ear A N E A R an ear หู หออูหู
A finger.
A finger A F I N G E R a finger นิ้วมือ นออีวอนิ้ว นิ้วโทนิ้ว มออือมือ นิ้วมือ
A hand.
A hand A H A N D a hand มือ มออือมือ
A head.
A head A H E A D a head ศีรษะ สออีรอศีสออะสะศีรษะ
An arm.
An arm A N A R M an arm แขน ขอแอนอแขน
A shoulder.
A shoulder A S H O U L D E R a shoulder หัวไหล่ หออัวหัว หอไหล่หอลอยไหล่เล็กไหล่หัวไหล่
A leg.
A leg A L E G a leg ขา ขออาขา
A knee.
A knee A K N E E a knee หัวเข่า หออูหัว ขอเอาเข่าเมกเข่าหัวเข่า
A neck.
A neck A N E C K a neck คอ คออคอ
A foot.
A foot A F O O T a foot เท้า ทออาเท้า ทอโทเท้า
A tail.
A tail A T A I L a tail หาง หออางอหาง
A toe.
A toe A T O E a toe นิ้วเท้า รออีวอนิ้ว นิ้วโทนิ้ว ทอเอาเท้า ทอโทเท้า นิ้วเท้า
Can.
Can C A N can สามารถ สออาสามออารอถอมาสามารถ
A drum.
A drum A D R U M a drum กลองกลออกลอง
The guitar.
The guitar T H E the G U I T A R guitar the guitar กีตาร์กออีกีตออารอตาไมโทตากีตาร์
The piano.
The piano T H E the P I A N O piano the piano เปียโนปอเอียเปียโนโอโนเปียโน
How many?
How many H O W how M A N Y many how many มากเท่าไร มออาก็มาก ทอเอาเท่าทอเอกเท่ารอไอไรมากเท่าไร
1 ถึง 10 ครับ
One O N E one หนึ่ง หอนออึงอหนึ่ง ไม้เอกหนึ่ง Two T W O two สอง สอองอสอง Three T H R E E three สาม สออามอสาม Four F O U R four สี่ สออีสี ไม้เอกสี่ Five F I V E five ห้า หออาหา ไม้โทห้า Six S I X six หก หออกอหก Seven S E V E N seven เจ็ด จอเอดอเจ็ด Eight E I G H T eight แปด ปอแอดอแปด Nine N I N E nine เก้า กอเอากอไม้โทเก้า Ten T E N ten 10 สออีบอ10 ขอบคุณค่ะ